เอาสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆนั่นก็คือก้อยปลาสูตรบ่าวเตยเอาเอาไปเบิ่งเลย นี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นปลาเนาะที่เราจะมาเฮ็ดก้อยเนาะนี่ จะเป็นปลานิ่นใส่ใหญ่ๆเลยทุกคนสิไปคั่วปลาก่อนแล้วก็จักหน่อยบ่าวเตยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกขั้นตอนการเฮ็ดก้อยเนาะทุกคนไปนี่เนาะทุกคนหลังจากเราไปคั่วแล้วเราก็ลอกเอาแต่สีสดๆมาเนาะนี่เราจะมาเฮ็ดก้อยนะ อันจะเป็นสีสดๆสีปลานี่เนาะ เรามาบีบมะนาวใส่เลยทุกคนมา หลังจากเราอัน ลอกเอาแต่สีปลาแล้วเราก็มาเอามะนาวบีบใส่เนาะทุกคน เพื่อว่าเราจะขาข้าวมันเราจะเฮ็ดก้อยเนาะก้อยปลา คั่นเอาน้ำข้าวมันออกแล้ว เราก็เอาเครื่องหอมเราลงใส่ เพราะว่าเราอยากให้ อันข้าวออกเนาะเราต้องใส่ เราบีบเพื่อเอาน้ำข้าวมันออกเพราะว่า เราเอาส้มใส่แล้วมันจะตัดคำข้าวยังออกเนาะ เอาเราใส่แป้งนัว ตามพริกป่นอีกหนึ่งช้อน อ่า ก้อนนี่เนาะก้อยปลาเราก็เป็นอันว่าแล้วเราเราปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างได้แล้วไปเอาไปกินกันเลย นี่ เอากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวเตยเฮ็ดก้อยปลานี่ก้อยปลานิลแซ่บๆสู่พี่สู่น้อง นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงหัวปลานิลแล้วกับอันตัวมันเนาะทุกคน อืม โอ้ สุดยอด มื้อนี้ผักกับเฮาก็มีผักกะหล่ำปีแล้วก็ยังมีมะเขืออีกทุกคน เอาบ่เว้ายาวทุกคนมาลุย มื้อวาน หลังจากเราไปพามงัวกลับมามื้อวานเนาะทุกคน ฝนตกหมดมื้อฮอดมื้อนี้ ยังบ่เซาเทื่อป้า ไปพามงัวไปถ่ายเมนูอาหารป่าทุกคนได้เบิ่ง เรากลับมาฝนตกสามมื้อ <laughs> เป็นมื้อที่สามแล้วฝนตกยังบ่เซา เป็นก้อยปลาเนี่ย อืม ก้อยปลาแซ่บๆเลยทุกคนโอ้ ลูกโดดเอง อืม อืม ไปคลิปไป พามงัวสุดเนี่ยที่ว่า เมนูอาหารป่าเขายังบ่หลายใช่ไหม <laughs> ไปสุดเนี่ย หากว่าฝนตกเช้าแล้วมื้อ มื้อใดมีโอกาสเองบ่เตยสิไปถ่ายเองบรรยากาศแถวพามงัวแล้วก็ อาหารป่าต่างๆ อืมหัวปลา ก้อยปลา อืม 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 มีแต่ตกมา <laughs> ผัก พริกแห้งเลย อืม อืม มาเผ็ดแห้งกับก้อยปลาเขาอยู่คักขนาด อย่าลืมนะ เอฟ ซี ทุกคนท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ หากว่าวิดีโอบ่คักปานใดก็ ตำหนิติชมได้เนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวเตยก็เป็นมือใหม่ หัดถ่ายหัดตัดต่ออยู่ ยังบ่เก่งเลยเนาะ <laughs> โอ้พุงเป็นแต้ม อืม อืม ก้อยปลาเนี่ย หากเขาเฮ็ดสุกเนี่ยบ่แซ่บเนาะเขาต้องกินแบบดิบเนี่ย มันจึงแซ่บ เอาเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ไปเฮ็ดสุกมันบ่แซ่บแล้วมันรสชาติเนาะ อืม อืม อีกประมาณสามมื้อก็อีได้เดินทาง ต่อ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็จะได้เดินทางต่อแล้วก็ไปถ่ายคลิปบรรยากาศงามๆให้ทุกคนได้เบิ่ง อืม อืม เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตการกิน การเฮ็ดกินอยู่โคกกินของบ่าวเตย เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้ามีคลิปเมนูอาหารป่าแนวใดหรือบ่ก็อย่าลืมกดติดตามชม บ่าวเตยก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย